ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะเนาะวันที่2กุมภาพันธ์นะคะ2567นะคะเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ มื้อนี้นะคะ เป็นวันพระคุณนาเพิ่นไปวัดนะคะเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขแนวทางมานะคะคุณผู้ชมนะคะ มีท่านใดนะคะ โชคหมานกันบ่เนาะนะคะ กับหลวงพี่นะคะ วัดดงขี้ยางนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้บอกแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้บอก โค้งสุดท้ายนะคะ หรือว่าเลขชุดเต็มเพิ่นนะคะ มันจะเข่าบ่พี่น้องเข่าอีหลีนะคะ พี่น้องนะคะ เข่าอีหลีนะคะเนาะนะคะ เป็น5 งวดติดแล้วเด้อนะคะ5 งวดติดนี่สมมติอยู่ไสเนาะค่ะ5 งวดแล้วนะคะ ตั้งแต่แอดแดบมาลงนะคะหางวดแล้วนะคะ แอดให้เบิ่งนะคะ5 งวดติดนะคะ ของพี่วัดดงขี้ยางนี่นะคะเนาะนะคะ นี่ค่ะ หลวงพี่วัดดงขี้ยางนะคะ นี่นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ชัดกันบ่พี่น้องนะคะ ตั้งแต่1 ธันวานะคะเพิ่นไหมา2กับ9ออก91วันที่16 ธันวานะคะเพิ่นไห0กับ7ออก57นะคะ แล้วก็วันที่30 ธันวา ให้4กับ9ออก44กับ89นะคะ แล้วก็วันที่17นะคะ ปีใหม่นี่นะคะให้7กับ6ก็ออก79กับ61นะคะ แล้วก็ ให้มา1 กุมภานะคะให้0กับ1ก็เข้า09นะคะ หลักร้อยก็เข้า0นะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะคะ5 งวดติดหางวดซ้อนแล้วเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่6นะคะเข้ามาตามต่อนะคะ งวดที่6นะคะเนาะนี่ค่ะ วันที่16กับกุมภานะคะ หลวงพี่ไหมา1กับ2เข้ามารอลุ้นนะคะ ว่าตัวเลขแนวทางของหลวงพี่ จะมาตัวใดนะคะ2ตัวนะคะ เน้นๆนะคะ2ตัวเลยนะคะ ค่ะงวดที่ผ่านมานะคะนี่นะคะงวดที่ผ่านมา ของหลวงพี่วัดดงขี้ยางนะคะ เข่านะคะ เข่า09เข่า09ตรงๆเลยนะคะเนาะนะคะ บนล่างนะคะ เลขก็บ่หลายคู่หลายชุดนะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอนะคะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่ง หลวงพี่ก็ได้ให้แนวทางมาแล้วนะคะ คุณหน้าเพิ่นให้มานะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ การบ่เสียเวลานะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องนะเด้อนะคะ ฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อจะได้ตัวเลขแนวทางมาตอนพี่ตอนน้องก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวกันมาเสียเวลาแม่ทัดแอดที่ใส่เนาะเนาะ เมื่อนี้ไปซื้อมาใหม่แล้วพี่น้อง ชัดกันอยู่ดอกนะนะคะ สิเขียนตัวชัดๆให้เลยนะคะเนาะนะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ อันนี้อันเก่านะคะ มื้อนี้ได้หมึกปากกามานะคะ หลวงพี่ซื้อให้พร้อมนะคะ <laughs> โอ้ หลวงพี่ซื้อให้พร้อมเด้อนะคะ เอฟซี ค่ะ หลวงพี่ซื้อให้เลยนะคะ หาซื้อยากบ่นะคะ เพิ่นว่า เอา เดี๋ยวมาเบิ่งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งทีหลังนะคะ หลวงพี่วันที่ 16 นะคะ โอ้ เขียนลื่นดีเด้อค่ะ หลวงพี่เนี่ย กุม แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อนะคะ หลวงพี่ ที่ได้ซื้อหมึกปากกาให้ <laughs> แอดก็บ่ได้ถูกนำเพิ่นนะคะ เพราะว่า เอามาแบ่งปันเอฟซีซื่อๆ นะคะ มาแบ่งปันเอฟซี เพราะว่าแอดเป็นศูนย์กลางนะคะเนาะ ได้ตัวเลขแนวทางมาก็มาลงให้ทันทีเลยนะคะ ให้มานะคะ หลวงพี่วัดดงขี้ยาง บางเอฟซีก็สิว่า ภาษาแค่หมึกปากกา ให้หลวงพี่เพิ่นซื้อให้ บ่แม่นนะคะ หลวงพี่เพิ่นซื้อให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเห็นแอดเว้านะคะ เขียนกับมันบ่ชัด เขียนบ่ชัดก็เลยได้ลง ได้ซื้อหมึกมา เป็นขวดเลยพี่น้องพุ้นนะ นี่นะ เป็นขวดเลย ซื้อมาให้ คุณน้าเพิ่นเอามาให้นะคะเนาะ งวดที่ 6 สำหรับเอฟซีเพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อนะคะ เข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ ให้มานะคะ 1 กับ 2 นะคะ ให้มา 1 กับ 2 เด่นที่ 2 นะจ๊ะ เด่นที่ 2 จับคู่นะคะ จับคู่มี 18 เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางก่อนเด้อนะคะ คุณเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะคะ หลวงพี่จะมาย้ำให้แล้วค่ะ กับประกอบกันฝันพร้อมนะคะ 18 28 ค่ะ 13 นี่ค่ะ บ่มักก็คือตัดทิ้งนะคะ 13 กับ 23 เลขสามโตนะคะ 918 923 ได้หมึกใหม่มาเขียนปืดเขียนปืดเลยวันนี้ เอฟซีก็คือสิมักอยู่เนาะค่ะเนาะ ชัดกันนะคะ ชัดแจ๋วเลยนะคะ เหรียญที่สองก็คือ 28 นะคะ เด่นให้ที่ 28 ก็เด้อนะคะ เอฟซีนะคะ หลวงพี่วัดดงขี้ยาง เอาค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของหลวงพี่วัดดงขี้ยางนะคะ บนล่างวิ่งรูดนะคะ 1 กับ 2 เด่นที่ 2 นะคะ จับคู่ 18 13 28 23 เลขสามตัวก็ 918 923 เด้อค่ะพี่น้องนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 6 แล้วนะคะ ขนาดงวดที่ 6 แอดก็ยังบ่ถูกนำเพิ่นเลยนะคะ อันนี้เพิ่นพากันถืก บ่ถืกหลายนะคะเนาะ แม่ออกอยู่ในวัดเพิ่นก็บ่ถืกหลาย เพิ่นถืกผู้ละ 2,000 3,000 นะคะ เพราะว่าบ่ซื้อหลายนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดก็บ่ว่ากันเด้อนะคะ เอฟซี ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ